โอ้โอ้เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วที่นี้ไม่ไปแล้ว
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมชอบตอนล้มอ่ะ อ่าตรงนี้แหละ
เดี๋ยวไอ้ถุงปุ๋ยนี่ก้อนแขนสองก็ได้ไง
เดี๋ยวแกจะเอาแผนสองนะท่านผู้ชม
ไปได้นะครับเฮ้ยรถไหลรถไหลรถไหล รถไหล นี่นะไปเหมือนคนขาด้วนนะทุกคน
แผนสองก็คือ เอาตุ้งปุ๋ย ถ่วงหน้าเหรอ
มันไหลแล้วมันไหลแล้ว ยอยอยอ
ยอยอ
บ๊บ เอาถ่วงมาทำไมอ่ะ อ๋อฝั่ง โอเค ให้มันกดฝั่งโน้น นี่นี่นี่แผนเยอะนะว่าจะเอาตัวรอดอีกอย่าง
ไปต่อเอาไป
เฮ้ยอยากซิ่งเลยอ่ะคราวนี้ฮู้ฮู้ โอ้คราวนี้ไปได้สบายเลยอ่ะ
โอ้
เอา
โอ้สูตรนี้ได้ผลเนอะพี่น้อง
เฮ้ยสูตรนี้ไปได้ดีอ่ะ
เออ
อ้าว
คือต้องห่วงข้างนี้ไว้ด้วยนะ ไปได้นะทุกคน ถ้ายางแตกยางอะไรถ้าเราอยากถอดสามารถสูตรนี้ได้ครับ
เอาเอา
ก็หนุน เอาไม้หนุนฝั่งนี้
ได้ไหมได้ไหม
ให้เราเดินปล่อยนะ
<laughs> บึ๊บอ้าว ติดแล้ว เออดันได้ด้วยนะท่านผู้ชมเนี่ยนะ มันดันได้ด้วยนะครับ
เราจะติดไหมเนี่ย เอาเราต้องไปเลยติดก็ติด
ติดก็ติด เฮ้ย เอา ติดหรือเปล่า โอ้ สุดยอดอะทุกคนเออจมแล้ว จม โอ้ โอ้ โอ้สาสาสา โอ้ โอ้สาสา
ซื้อเบียร์มากินนะตรงนี้ซื้อเบียร์มากิน
โอ้ตรงนี้ที่กินเบียร์เหรอเนี่ยโอ้มาเคลียร์พื้นที่กินเบียร์นะครับท่านผู้ชม เฮ้ย อ่ะ
ไปไหนดีเรา
ก็พอแล้วแหละ เราด่ายับแล้ว ที่ตกสระนะ
เสียเอ็กบอกว่าจะเอาล้อนี้ออก
ฮะ
เราลองวิ่งสองล้อดู
เอาล้อไหนออก ล้อหน้าเหรอ เฮ้ยมันจะได้เหรอมันจะ
โดนแน่
ฮะ
โดนด่าแน่
<laughs> มันจะเกินไปแล้วพี่ถ้าเกิดว่าเอาสองเอาออกอีกล้อหนึ่งอ่ะ <laughs> โอ้ดูดิมันไปแบบเหมือนเหมือนเหมือนจะมีสี่ล้อเลยอ่ะ ดูดิทุกคน
โอ้ดันเนี่ย โอ้ดันดินเลยบ้าไปแล้วจะทำผู้การแบบ
ทำไมไม่ไปวะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
มามันโล่
เอ้ยโอ้ โอ้โอ้เฮ้ย โอ้โอ้เอาแล้วเรียบร้อยแล้วไปไม่ได้แล้วเฮ้ย ยกล้อนะครับ
หรือว่าแค่แบบไอ้ม้ากระโดดกระเดือกก็ได้
ยกล้อยกล้อเลย จะดันกองไม้เหรอ เอ้ยดันมาเหรอ
เอาดันดิเอ้ยเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดันได้ด้วยอ่ะทุกคนดูดิเฮ้ย ดันกองไม้ก็ได้อ่ะดูดิโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห เฮ้ย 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 โอ้โห
เนี่ยถ้าเกิด
โอ้
ก็ รอในการเอาเรื่อง
เอาไปแล้วเอา เอา เอา
ดันไม้อะ
ไม่มีล้อล้อล้อมีแค่นี้
เดี๋ยวทำความสะอาดบ้าน
ทำความสะอาด
เฮ้ยโอ้แกดันก็โหดอ่ะดูดิ ไอ้ ไป
โอเค
ไป ดูดิเรียบร้อยนะครับ ทำอะไรอีกทำอะไรอีก เฮ้ย <laughs> ยังไม่ยังไม่สะอาดนะครับ ไอ เอา โอ้โหโอ้โห
สายดัน สายดัน
<laughs> ดันตุรัง <laughs> โอ้ดูดิโอ้โห ยังไม่จบนะครับยังไม่จบ เดี๋ยว
เอาสองร้อยจริงนะ
อ่ะสองล้อขอสองล้อหน่อย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหลังไปติดตามเราชมสองล้อนะท่านผู้ชมว่าจะวิ่งได้จริงหรือเปล่านะครับ
ไปสิโดนด่านะ
<laughs> อ่ายังไงก็วิดีโอชุดนี้จบไว้เพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
หรือบอต้องเอาน้ำฉีดน้ำฉีด